สวัสดีมีอา มีอามาอยู่ทะเลอีกแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่บางสะพานนะคะ นี่เลยค่ะ ทะเลยามเช้าเป็นแบบนี้นะคะทุกคน แล้วก็เราก็มาทานอาหารเช้านะคะ อาหารเช้าพร้อมแล้วมีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะเป็นข้าวต้มกุ้ง3ตัว กุ้ง3สหายนะทุกคน เดี๋ยวมีกุ้งทะเลนะคะทุกคน นะคะ ขนมปังปิ้งกรอบๆหอมๆนะคะ แล้วก็มีกาแฟด้วยทุกคน กาแฟมาแล้วกาแฟ นี่ไง มีกาแฟด้วยนะคะทุกคน แล้วก็มีสลัดผัก ไส้กรอกแล้วก็ไข่ดาวนะคะ แล้วก็กินกับบรรยากาศแบบนี้เลยนะคะทุกคน
เดี๋ยวเรามารับประทานอาหารเช้าด้วยกันนะคะทุกคนอาหารก็ง่ายๆค่ะ ที่ครัวนี้อร่อยมากๆเลยนะคะทุกคนเดี๋ยวชมบรรยากาศชิลๆนะคะ ร้านอาหารติดทะเลเลยค่ะทุกคน บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ ที่นี่นะคะอุ่นไอทะเลรีสอร์ทค่ะ
มีฝรั่งลอยเรือด้วยทุกคนดูดิ ไปด้วยไปด้วยคน น้ำนิ่งมากสำหรับเช้านี้นะคะ
หลังจากที่ทานอาหารเช้าเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะไปสำรวจทะเลกันค่ะ เดี๋ยวเดินไปด้วยกันเลยนะคะทุกคน ดูเมียวิ่งไปวิ่งมา
สวัสดียามเช้าค่ะทุกคน เล่ เช้านี้เป็นอีกวันนะคะที่เราอยู่ทะเลทุกคน หาดนิ่มสุดๆเนี่ยมาดูทรายเลย ตรงนั้นอย่าเพิ่ง เดี๋ยวหันหน้าตรงนี้หน่อย ตรงนี้หน่อยลูก นี่มาดูหอยดินี่ วู้ แมงหวี่เพียบเลยทุกคนเอาอันนี้ก็ฉี่ ตอนนี้เรากำลังออมแรงมีอาอยู่นะคะ มีอาบอกเหนื่อยแล้ว ไอ้มีอาเหนื่อยแล้ว งานเหนื่อยแล้วเข้ากระเป๋าจิ๊กโจ้ไปเลย กระเป๋านี้ก็ชำรุดแล้วนะคะทุกคนพังหมดแล้ว
แล้วถามมีอาหน่อยไหวไหม
เดี๋ยวเราต้องไปซ่อม ไหวเปล่า เมื่อเช้ามีอากินขนมปังมานะคะ เป็นไงบ้าง เดี๋ยวน้องมีอาเพิ่งท้องเสียนะคะหม่ามีก็ท้องเสีย เราเพิ่งหายดีแล้วเราก็มาเที่ยวทะเลเลย คนดูน้ำหน่อย อุ้ย เราเจอปู เนี่ยปู เหมือนตายอย่างนี้ เราเจอปูนะคะทุกคน หรือว่าขามันหักไปอันนึงอ่ะนี่นะคะเราก็เดินมาถึงตรงต้นมะพร้าวต้นนี้นะคะ
ตอน
ตรงนี้เป็นหมู่บ้านนะคะเป็นที่ทำการประมงโอ้ยมีน้องหมาวิ่งมา <laughs> หมาตาม
ตอนนี้น้องมีอาเนื้อหอมอีกแล้วค่ะน้องหมาเพียบเลยเนี่ยตัวนี้ยังตามมีอาไม่เลิกเลยทุกคนเดินตามแล้วก็จะขอดมมีอาอยู่นั่นแหละทุกคน
บ๊ายบาย บ๊ายบาย ตรงนี้จะเป็น หมู่บ้านชาวประมงนะคะทุกคน หาปลาเสร็จแล้วก็ตากปลา ไว้แล้วก็ไปขาย เดี๋ยวเราจะเดินไปถึงสะพานนู้นนะทุกคน เห็นปะสะพานปลาตรงนู้นนะ
ขยับอย่างเดียว
ตอนนี้เราก็เจอวัวหนึ่งตัวนะคะ วัววัววัว วิ่งไปแล้ว นั่นเนี่ยปูอะปูตัวเบ้อเร่อเลยทุกคน วิ่งไปวิ่งมา มาเที่ยวแบบเนี้ยก็ไม่ต้องแย่งใครไม่มีคนเลยค่ะทุกคน เดี๋ยว ไม่รู้ว่าไปกลับใช้ระยะเวลาเท่าไหร่นะคะแล้วเราต้องกลับด้วยนะทุกคนตรงนี้เป็นคลื่นในน้ำแรง อู้ทรายทุกคนดูดิทรายมันยุบยุบยุบ ฮัลโหล เจอปูด้วยทุกคน ฮัลโหล เป็นไงบ้างสบายดีไหม อยู่ทะเลเหงาเปล่า ปู เอาตายหรือเปล่า เฮ้ยทำไมมันนิ่งอะ เอาขยับอยู่ ก็งงว่าเรามาจากไหนอะตูดูฮัลโหล อ้าวยังไม่ไปอีก
ปลากระพง
โอ้โหเราเจอปลากระพงเน่าทุกคน <laughs> อุ้ยน้ำเย็นมากทุกคน ว้าว มีอาเริ่มเดินช้าแล้ว เราเดินมาถึงสะพานแล้วค่ะทุกคนว้าว เหนื่อยเลยอะ แล้วดูบรรยากาศ สะพาน ในที่สุดเราก็เดินมาถึงแล้วนะคะทุกคนตรงนี้บ้านพักตากอากาศนะคะ น่าอยู่เนาะน่าซื้อมาอยู่ แล้วก็ขวามือนี่นะคะ ก็จะเป็นสะพานนะคะ สะพานขึ้นปลาสะพานอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ไหน เมีย เหนื่อยไหม เมียไม่ได้เดินอะไรเลย เดี๋ยวเรามาดูน้องเด็กๆนะคะแถวนี้เขาก็ หาปลา ตกปลาลูก ไหนหนูเอาอะไรใส่ ไหนมีอะไร
กุ้งครับ
ไหนมีอะไรมั่ง
กุ้งกับปลา
มีกุ้งกับปลาหนูเอามาเองเหรอ
ใช่
เก่งจังเลย ไหนทำยังไงมั่ง เดี๋ยวทำให้พี่ดูหน่อย ป้าระวัง ฟูบ อุ้ยชำนาญมากเลย มาตกบ่อยไหม
บ่อย
บ่อยเราได้ไหมลูก
ได้วัน10 ตัว10 ตัว
โอ้
ใหญ่
ได้ทุกวันเลยเหรอแล้ววันนี้ได้ยัง
ยังวันนี้มันนั่งอยู่ ใช่
เหรอ โอ้เก่งจังเลย แล้วหนูเฝ้าตรงไหนนะหนูนั่งตรงไหนนั่งตรงโน้นเหรอ
นั่งตามอย่างนี้
อ๋อ บ้านหนูอยู่แถวนี้เหรอลูก
ใช่
โอ้ เก่งจังเลยแต่ต้องระวังน้ำนะว่ายน้ำเป็นไหม เออ พี่ยังว่ายน้ำไม่เป็นเลยไอ้ตรงนี้มันเป็นอะไรครับ
ที่จริงเป็นสะพานเก่า
แต่ก่อน สะพานเก่า
แต่มันหักไปเลย
มันหักไปแล้วแล้วเขาก็เลยทำอันนี้เหรอ อ๋อทำอันนี้ ตรงนี้เขาเรียกสะพานอะไรแถวนี้
สะพานปลา
สะพานปลาอ๋อชาวประมงเขาก็ ถ้าน้ำขึ้นถึงไหน
ถ้าขึ้นมันก็ซัดขึ้นมานี่เต็มเลย
เหรอ เนี่ยน้ำซัดมาหมดเนี่ย เต็มเนี่ย
ถ้าขึ้นแรงๆน้ำซัดขึ้นนี่เนี่ยยังเพิ่งหักเพิ่งเงียบเนี่ย
โอ้ อืม แต่น้ำไม่ได้ท่วมตรงนี้แต่ว่าซัดเฉยๆอ๋อ
ลมมันแรง
ลมแรง เห็นเขาบอกว่าอาทิตย์ที่แล้วพายุเข้าอ่ะ ได้ไหม
มันไม่มา
มันไม่มาลูก น้องก็น่ารักมากเลยนะคะ เนี่ยมาหาปลา มันกินไปแล้วลูก <laughs> เอาใหม่ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราให้น้องตกปลาไปนะคะ น้องออมสินน่ารักมากนะคะทุกคนมาช่วยพ่อแม่หาปลานะคะ เก่งเชี่ยวชาญรู้เรื่องทุกอย่างเลยนะคะ ฉลาดด้วยนะคะ ทุกคน ถ้าเพื่อนๆนะคะ แวะ มาเที่ยวแถวนี้ก็แวะมานะคะ น้องเขาจะมาทุกวัน <laughs> แต่ได้ปลา เมื่อวานถามเขาเขาบอกว่าเขาได้10คันติดทุกตัวเลยนะคะ ได้ทั้งปลาแล้วก็ปูนะคะ วันนี้เขามาเทส1คันก่อน ถ้าได้เขาถึงจะไปเอามานะคะ ไปเอาคันมาเพิ่มนะคะ ทุกคนน้องเขากลับแล้ว เพราะว่า ทรงไม่ดี น้องออมสินกลับแล้วนะคะ ทุกคน ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ให้แพรรี่ด้วยนะคะสำหรับภารกิจการออกกำลังกายของเราวันนี้นะคะ เราเดินมาจากตรงนู้นนะคะ เดินมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็มาเจอสะพานนี้นะคะแล้วก็จะขอปิดคลิปไว้ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะไปเปิดคลิปอีกคลิปหนึ่งนะคะ คลิปซื้อปูนะคะ แล้วก็เราจะกลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่ง ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะบ๊ายบาย
เราได้ปูเพียบเลยนะคะ ติดตามคลิปหน้าเลยนะคะว่าเราไปซื้อปูที่ไหนค่ะ ไปแล้วค่ะ